สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่ร้านตุ๊กแกอวกาศนะครับเป็นร้านสเต็กที่เรามาบ่อยมาก น่าจะ 2-3 ครั้งแล้วนะครับและเชื่อว่าหลาย ๆ คนที่เป็นสายเนื้อเนี่ยคงมีร้านนี้เป็นร้านประจำก่อนอื่นบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าร้านตุ๊กแกอวกาศเป็นร้านสเต็กฮาลาลที่เลือกใช้เนื้อวัวคุณภาพสูง มีทั้งสเต็กและเมนูต่างๆ มากมาย แล้วก็ร้านเขาจะมี 2 สาขานะครับคือสาขารามอินทรา แล้วก็สาขาที่เรามาวันนี้คือสาขาถนนสามัคคี อยู่ระหว่างซอย 31 และ 33 ติดบิ๊กซีมินินนทบุรีนะครับคนนี้คือบังบัสเจ้าของร้านวัยรุ่นไฟแรงบังบัสเนี่ยถ้าในวงการร้านอาหารฮาลาลร้านสเต็กก็จะเป็นที่รู้จักกันดีนะครับจากเด็กหนุ่มนักดนตรีสู่การเป็นเจ้าของร้านสเต็กด้วยเงินลงทุนเพียง 60,000 บาท ด้วยความที่ชื่นชอบทำอาหารและชอบกินเนื้อเป็นพิเศษนะครับก็ล้มลุกคลุกคลานลองผิดลองถูกจนเกิดเป็นร้านตุ๊กแกอวกาศร้านสเต็กฮาลาลอันดับต้นๆในเมืองไทย ที่ร้านนี้ก็จะมีเนื้อให้เลือกหลากหลายแบบหลายสายพันธุ์นะครับทั้งไทยวากิวออสเตรเลียนวากิวมีหลายส่วนตามความต้องการของลูกค้านะครับเราสามารถจิ้มได้เลยว่าจะเอาชิ้นไหนไปให้เขาย่างทำสเต็กนะครับส่วนราคาก็ตามน้ำหนักแต่รับรองว่าเนื้อที่เขาใช้เนี่ยพรีเมียมแน่นอน แล้วการย่างเขาก็จะใช้เป็นเตาถ่านนะครับมันจะได้ความหอมจากควันถ่านธรรมชาติแทรกซึมเข้าไปในเนื้อใครที่อยากกินสเต็กราคาเริ่มต้นหลักร้อยแนะนำให้มาที่นี่ก่อนนะครับอย่างตัวที่เขากำลังย่างอยู่เนี่ยเป็น ribeye Black Angus Grass Fed นะครับก็จะย่างในเตาถ่านนี้ย่างไปพร้อมไส้กรอกเลยนะครับการย่างไฟโดยตรงแบบนี้เนี่ยมันต่างจากการย่างบนกระทะนะคือจะได้ความหอมที่มากกว่า แล้วก็เนื้อทุกชิ้นเนี่ยเขาจะต้องมีการวัดอุณหภูมินะครับให้ได้ตามสเปคย่างเสร็จแล้วก็จะตบเนยเล็กน้อยเพื่อความหอมแล้วก็หั่นเสิร์ฟนะครับตัวนี้จะมีความชุ่มฉ่ำสุดๆเลยเมนูนี้จะเสิร์ฟในกระทะร้อนพร้อมด้วยไส้กรอกไข่ดาวผักย่างและน้ำราดนะครับและนี่คือสเต็ก ribeye กระทะร้อนราคา 499 แต่ก่อนอื่นทางร้านแนะนำให้เริ่มต้นด้วยเครื่องดื่มพิเศษตัวนี้นะครับเป็นชาคัสคาร่าที่ชงจากเปลือกกาแฟอาราบิก้าตากแห้งแล้วก็หมักกับน้ำตาลโตนดและน้ำผึ้งนะครับมันจะมีความหอมกาแฟอ่อนๆไม่ขมเปิดต่อมรับรสได้ดีมากนะครับมาดูเนื้อของเรานะครับเนื้อเขาย่างมาอย่างดีหอมกลิ่นควันแล้วก็เครื่องเทศนิดหน่อยเนื้อแทรกมันกำลังดีเลยนะครับกินแล้วไม่เลี่ยนไม่เหนียวด้วยเมนูต่อมาเป็น Fish and Chips นะครับ229 บาทเมนูคลาสสิกที่โด่งดังมาจากเกาะอังกฤษนะครับพอมาเมืองไทยเราก็จะได้เจอตามร้านสเต็กพรีเมียมแบบนี้นะครับเป็นปลาทอดซึ่งที่นี่เนี่ยจะเลือกใช้เป็นปลาดอลลี่เกรดธรรมชาตินะครับเขาจะใช้ปลาเป็นนะครับแล่เนื้อลอกหนังออกแล้วก็ freeze ทันทีส่งมาที่ร้านเลยนะครับเนื้อเขาจะแน่นๆซุยๆเหมือนเนื้อปลาคอสนะครับกินแล้วค่อนข้างเซอร์ไพรส์พอสมควรว่าทำไมปลาดอลลี่ถึงได้อร่อยขนาดนี้นะฮะใครที่ไม่ชอบกินปลาดอลลี่อยากให้มาเปิดใจกินปลาทอดร้านนี้รับรองว่าติดใจแน่นอนแค่บีบเลมอนนิดเดียวก็สามารถเข้าถึงรสชาติสไตล์ต้นตำรับแท้ๆได้ทันทีนะครับจานต่อมานำเสนอเป็นโคนลิ้นวัวสเต็กนะครับเป็นลิ้นวัวคัดพิเศษซึ่งเป็นส่วนที่ดีที่สุดของลิ้นคือตรงใจกลางลิ้นนะครับลิ้นทั้งอันเนี่ยเขาจะตัดออกให้เหลือนิดเดียวมันก็จะได้ประมาณ 25% นะครับจากลิ้นทั้งก้อนเป็นลิ้นสดย่างสดนะครับไม่ได้ผ่านการตุ๋นหรือซูวีเนื้อสัมผัสเขาจะแตกต่างนะครับมันก็จะได้ความหนึบความเด้งเวลาเคี้ยวจะไม่เสีย texture ราคาก็ตามน้ำหนักนะครับเขาจะให้จิ้มกินกับไข่ดองแล้วก็แกล้มด้วยผักดองเป็นพวกแตงกวาดองอะไรแบบนี้นะเข้ากันดีมากๆเลยครับจานนี้400 บาทเมนูต่อมาเป็น Smoke Brisket นะครับขายตามน้ำหนักเช่นกันชิ้นนี้ 825 บาทก็จะมาทั้งเส้นเลยนะฮะใช้เนื้อส่วนเสือร้องไห้หมักด้วยมัสตาร์ดเกลือพริกไทยแล้วก็รมควันนานถึง 8 ชั่วโมง ผลลัพธ์ออกมาก็จะเปลี่ยนจากเนื้อเหนียวๆหน่อยนะครับทำให้มันนุ่มจนแทบจะละลายไปเลยแหละครับหอมกลิ่นรมควันอ่อนๆจิ้มกับซอสพริกเม็กซิกันตัดเปรี้ยวนิดนึงนะครับแล้วก็ผักดองต่างๆที่เขาให้มาเนี่ยก็จะมีความสดชื่นนะครับช่วยตัดเลี่ยนได้ดีมากต่อมาเป็นไส้กรอกสไตล์เยอรมันนะฮะมาที่นี่ห้ามพลาดไส้กรอกเลยเพราะว่าเขาทำไส้กรอกเองสิ่งที่พิเศษคือความนุ่มชุ่มฉ่ำจากเนื้อด้านในดูดิครับเนื้อแน่นๆหอมเครื่องเทศนิดๆกัดเข้าไปเนี่ยมันไม่แห้งนะครับเวลาเคี้ยวมันก็จะมีน้ำชุ่มฉ่ำอยู่ในปากเป็นไส้กรอกที่อร่อยมากๆครับจานนี้319 บาทจานต่อมาเป็นสปาเกตตี้คาโบนาร่าปลาร้าเบคอน349 บาทอันนี้น่าสนใจนะครับการนำปลาร้ามาใส่ในคาโบนาร่าเนี่ยมันจะมีความเป็นอีสานครึ่งๆกับอิตาเลียนกลิ่นปลาร้าไม่แรงเกินไปนะครับและที่สำคัญคือมันเข้ากับชีสและครีมซอสได้เป็นอย่างดีมีพริกกระเทียมใบโหระพานะครับด้านบนมีเบคอนเนื้อชิ้นใหญ่ๆเป็นการรวมตัวกันที่ดีนะครับแล้วก็จะมีหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์อบใบโหระพาราคา299 บาทเมนูนี้เราเคยกินแต่หอยแมลงภู่ไทยนะครับที่นี่ก็จะเอาหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์ไซส์ใหญ่เลยเอามาทำก็จะได้เนื้อเน้นๆเต็มปากเต็มคำที่นี่มีพวกก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ข้าวกระเพราด้วยนะครับชามนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อรวมจัมโบ้199 บาทเขาจะใช้เนื้อชาโรเล่นะครับแล้วก็มีลิ้นวัวตุ๋นมีลูกชิ้นเนื้อให้มาเยอะจุใจเต็มชามเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่รสชาติไม่ได้จัดเกินไปน้ำซุปหอมหวานจากการตุ๋นเนื้อนะครับแล้วก็หอมเครื่องเทศชามนี้เป็นบะหมี่นะครับบะหมี่เส้นดีมากที่นี่เลือกใช้ของดีหมดเลยแล้วก็ชามนี้เป็นซุปลูกชิ้นเนื้อแท้ๆ89 บาทก็เป็นเกาเหลาแล้วครับลูกชิ้นล้วนๆเสิร์ฟเดือดในหม้อร้อนนะครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยเมนูข้าวเป็นข้าวกระเพราเนื้อบดแองกัสไข่ดาวกระทะร้อน229 บาทข้าวกระเพราแบบนี้นะครับมีแบบเป็นจานธรรมดาด้วยหรือว่าใครอยากได้กระทะร้อนก็บอกได้แล้วแต่ลูกค้าสั่งเลยโอ้โหน่ากินมากนะข้าวกระเพราเสิร์ฟแบบนี้ทำให้ความน่ากินมันเพิ่มขึ้นมากเลยแหละครับแล้วกะเพราเขารสชาติอร่อยจัดจ้านมากเป็นร้านสเต็กที่มีความหลากหลายนะครับเมนูที่คัดมาเสิร์ฟเขาตั้งใจทำออกมาอย่างพิถีพิถันรับรองว่าถูกใจสายเนื้อแน่นอนครับร้านตุ๊กแกอวกาศมี2สาขานะครับสาขาที่เรามาคือสาขาสามัคคีอยู่จังหวัดนนทบุรีและสาขารามอินทรากรุงเทพนะครับเปิดตั้งแต่เที่ยงไปจนถึง3ทุ่มพิกัดและรายละเอียดเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คอมเมนต์วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ